เด็กหญิงกมลวันแซ่มีน้องปลายครับน้องปลายหมู่แปด อยู่ไหมป้ายชื่อด้วย
อันนี้รอลุ้นรางวัลกันนะคะ รางวัลใหญ่จักรยานเป็นร้อยคันเลยค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะแจกรอรอลงก่อนนะครับ
เป็นเอาสิบรางวัลก่อนนะคะ
อ่า
เอาชื่อเล่นที่มีอักษรว่า
อักษรตัว ตัวตัวอะไรนะตัว ตัวออ่างครับสิบคนขึ้นมาออ่าง
สิบคน
สิบคนออ่างอะไรก็ได้ชื่อเล่นชื่อเล่นออ่างครับ
ชื่อเล่นว่า ทั้งหมดยี่สิบใบค่ะ
บรรยากาศงานวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
เป็นตุ๊กตาหมีนะครับตุ๊กตาหมี
แจกกันง่ายๆเลยค่ะ แจกกระเป๋าเรียกชื่อ แจกนำแจกกระเป๋ากันเลยค่ะ แจกง่าย
หมีต้อง ขึ้นมาเลย
สิบนะ เดินไม่รับนะ อันนี้ขึ้นทางลัดด้วยโอ้โห
ฮะ ชื่อเล่น
เอาสิบคนนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าวครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เพราะว่าเนื่องจากมีทางด่วนด้านหน้าด้วย
อ้าวเหรออักษรมอม้านำหน้านะครับ
มอม้านะที่เล่น
อักษรมอม้านำหน้า มอม้านำหน้าแล้วลูก อ่ะมาลองไม้มา